สวัสดีค่ะเพื่อนคะวันนี้นะคะแหม่มจะมีเรื่องเกี่ยวกับครีมชีสมา ทำให้เพื่อนๆรู้จักครีมชีสกันนะคะบางคนยังไม่รู้จักครีมชีสนะคะครีมชีสเอาไว้ทำอะไรได้บ้างครีมชีสทำขนมอะไรได้บ้างนะคะก็มาดู วันนี้เราจะมีครีมชีสให้เพื่อนๆมารู้จักครีมชีสกันนะคะนี่คือตัวครีมชีสนะคะ เห็นไหมคะ อ่าเอากลับหัว <laughs> อ่าทีนี้ยี่ห้อเราก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะคะทีนี้ครีมชีสตัวเนี้ยเอ่อ เขาจะเป็นเอ่อเป็นไขมัน ไม่ใช่เนยนะคะเป็นไขมันนมนะคะซึ่งซึ่งมีความเป็นไขมันสูงทีเดียวนะคะในการทำขนมเค้กหรือว่าอาหารก็ได้นะคะ ทีนี้ครีมชีสตัวเนี้ยเห็นไหมคะลักษณะของเขาจะเป็นสีขาวอ่อนๆเอ้ยสีเหลืองอ่อนนะคะสีเหลืองอ่อนๆแล้วก็ กลิ่นเขาจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็เอ่อ เอ่อเป็นนมๆนะคะ เนี่ยค่ะ อืม มีความมันมันมากนะคะมันมากๆทีเดียว แต่ไม่ได้มันแบบเลี่ยนนะคะมันแบบคล้ายๆโยเกิร์ต นะคะก็มีความเปรี้ยวความมันแล้วก็อร่อยค่ะถ้าเราไปใส่ในเนื้อเค้กหรือว่าในมูสนะคะมูสเค้กอะไรพวกเนี้ย เค้กชีสเค้กอะไรเงี้ยก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะว่าทำไมถึงราคาแพงครีมชีสเนี่ยเค้กเราที่มีคำว่าชีสชีสเค้กอะไรเงี้ยถึงแพงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ก้อนแค่นี้ค่ะประมาณสอง ประมาณสองร้อยยี่สิบหกกรัมนะคะอันเนี้ยสองร้อยยี่สิบหกกรัมเอง ก็ประมาณร้อยกว่าบาท นะคะก็ราคาก็แพงพอสมควรนะคะเวลาที่เพื่อนๆซื้อมานะคะอย่าซื้อก้อนใหญ่นะคะถ้าเราใช้ไม่เร็วให้ซื้อก้อนเล็กๆมาใช้นะคะเพราะว่าตัวนี้เราจะเก็บไม่ได้นานนะคะถ้าเกิดเราใช้ไม่หมด แล้วก็ไปแช่เย็นนะคะอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะประมาณสักเจ็ดวันก็พอแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยที่เรานำมาใช้นะกลิ่นเขาจะออกหืนๆนะคะแล้วก็ ไม่มีความหอมของครีมชีสดมสามารถดมกลิ่นได้นะคะพิสูจน์ได้โดยการเราดมกลิ่นก่อนนะคะเวลาที่เรา เก็บไว้นานๆแล้วนำมาใช้เราก็ต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าเขายังหอมเหมือนเดิมไหมกลิ่นเขาเอ่อ มีความเอ่อสาบไหมเหม็นฉุนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเนื้อก็จะออกแบบเละๆหยาบๆไปเลยนะคะจะไม่เนียน วิธีการสังเกตว่าครีมชีสก็หมดอายุแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อนะคะ ควรใช้ให้หมดนะคะไม่ควรเก็บไว้นานความกลิ่นความหอมของเขาจะหมดไปนั่นเองนะคะอ่าโอเค รู้จักครีมชีสแล้วนะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้ใช้เป็นนะ โอเคนะคะ อ่า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวัชราเบเกอรี่ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ